สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้เราก็มาดูวิธีการคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ นำดอกผักคันจองล้างน้ำให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาใส่เกลือค่ะ เกลือ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยจ้า น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะคั้นเลยค่ะ คั้นเลยค่ะ FC ค่ะ บีบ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 นวดนวดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกผักคันจองนะคะ นี่ค่ะ ดอกผักคันจอง คั้นยางออกค่ะ คั้นให้ยางออก ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ คั้นให้ยางออกค่ะ FC ค่ะ FC หลายท่านก็ถามมาว่าคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสกินได้เลยไหม กินได้เลยค่ะ สามารถที่จะทานได้เลย ทานไม่หมดเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ทีนี้ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาด แล้วก็มาปรุงรสได้เลยจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ทีนี้ก็มาใส่ นี่ค่ะ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ชูรส 1 ช้อนชา ใส่ไปเลยจ้า ใส่น้ำแช่ข้าว น้ำเข้ามาค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย ปึ๊บ นี่ค่ะ 1 ลิตรนะคะ FC ค่ะ ใช้ทัพพีคนนี่ค่ะ คนให้เข้ากัน สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ หรือว่าจะทานกับส้มตำ แล้วก็น้ำพริก ก็อร่อยค่ะ อันนี้จะเป็นคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ นำกันได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ คั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ